เขาซื้อ100เราบอกว่าเราขอหุ้นด้วยอีก100ช่วยซื้อให้เรา100ด้วย
ครับ
เพราะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้กู้เองแต่เราอะใช้เงินกู้เขาอะในการซื้อหุ้นแล้วก็วิกฤตมาซื้อหุ้นไปตอนเกือบ
ครับ
1,700 อะราคาหุ้นลงมาเหลือ200อะเพราะนั้นขาดทุนแบบคัดถามว่าทำไมไม่คัดลอสเพราะเราไม่มีเงินไง
ลงมาเกือบ 9เท่า อืม
คือถ้าคนเล่นวงอะไรนะชวดฉลูขานถอกเขาเรียกว่าเราไปยักเขา <laughs> เราไปยักเขาเราก็ทำให้แบบเราไม่มีเงินเราก็ไม่ cut loss เพราะการ cut loss คือการต้องชดใช้ไอ้ส่วนที่ขาดทุนแต่เราไม่มีเงิน พอไม่มีเงินเราก็จะไม่ cut loss พอเราไม่ cut loss มันก็เลยลงแบบสุดๆเลยก็เลยทำให้มีหนี้เกือบล้านอ่ะ
ตอนนู้นรายได้พี่ต่อเดือนเท่าไหร่นะพี่
16,000
16,000มีหนี้เกือบล้าน
แล้วเป็นหนี้ที่ทำให้พี่เขาอะเกือบล้านแต่หนี้นั้นอะเราต้องรับผิดชอบ
อ่า
เพราะเราเป็นคนใช้บัญชีเขา
เป็นหนี้ในชื่อคนอื่นที่เกิดจากเรา
ถูก เกิดจากเราแต่เราต้องรับผิดชอบ
สวัสดีครับผมโจไตรเทพนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับผมจะพามาคุยกับคนที่คร่ำวอดอยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเงินธุรกิจที่ต้องใช้ในเรื่องของความซื่อสัตย์นำนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่เคยผ่านวิกฤตในยุคเศรษฐกิจวิกฤตต้มยำกุ้งมาแล้วในปี 2540 ครับซึ่งที่ผมพูดถึงเรื่องวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยประเทศไทยในตอนนี้เองเนี่ยก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างวิกฤตในเชิงเศรษฐกิจนะครับเนื่องจากว่าปัจจัยทางด้านเศรษฐกิจหลายๆอย่างไม่เอื้ออำนวยต่อการทำงานต่อการทำธุรกิจหรือต่อการเติบโตในแง่ของการเงินให้กับประชากรในประเทศมากนักในยุคนี้นี่คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนอีกหนึ่งข้อคิดดีๆของคนที่เคยผ่านวิกฤตหนักๆมาแล้วในยุคนู้นนะฮะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะได้มาฟังว่าในยุคนู้นเขาผ่านกันมาได้ยังไงและมีวิธีการรับมือวิกฤตกันยังไงบ้างนะครับซึ่งนอกเหนือจากที่ผมพูดในแง่ของวิกฤตเศรษฐกิจในยุคนู้นแล้วเนี่ยแขกรับเชิญของเราเขาก็มีวิกฤตส่วนตัวด้วยเขาเคยมีหนี้สินเป็นล้านบาททั้งที่จริงๆเขามีรายได้ต่อเดือนแค่หมื่นกว่าบาทแล้วเขาผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาได้ยังไงครับในวันนี้ผมจะพาไปเรียนรู้จากพี่คิม CEO ของบริษัท APM ครับพูดง่ายๆว่าเป็นบริษัท Investment Banking ชั้นนำบริษัทหนึ่งของประเทศไทยที่คร่ำวอดอยู่ในอุตสาหกรรมทางด้านตลาดทุนในประเทศไทยมาอย่างยาวนานประมาณ 26 ปีแล้วนะครับถ้าเราพร้อมกันแล้วก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เพื่อนๆชาวโคตรเฟลกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือเปล่าครับประชุมออนไลน์แล้วเสียงพูดเราไม่ชัดคนอื่นฟังไม่รู้เรื่องทำพอดแคสต์บนมือถือแล้วเสียงก็ไม่ชัดไม่น่าฟัง หมดปัญหา stop ความปวดหัวเรื่องเสียงด้วยไมโครโฟน AKG Lyra ไมค์บันทึกเสียงแบบ USB จากแบรนด์ไมโครโฟนชั้นนำระดับโลกที่จะยกระดับเสียงของคุณให้สมกับความเป็นมืออาชีพ ดีไซน์สวยเป็นเอกลักษณ์ใช้งานง่าย แค่เสียบสาย Plug and Play มาพร้อมกับการรับเสียง 4 รูปแบบรองรับการใช้งานได้หลากหลาย สั่งซื้อได้ที่ proplugin.com และติดต่อสอบถามได้ที่ทุกช่องทางการติดต่อของ ProPlugin
พี่ก็ถือว่าเป็นลูก1ใน6คนที่ซนที่สุดในบ้านนะครับเป็นลูกชายคนเล็กก็ซนที่สุดเกเรที่สุดแล้วก็ไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับถ้าวันหยุดก็วิ่งออกไปเล่นเตะบอลทอยตุ๊กตุนนู่นนี่นั่นอะไรกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาเหตุกลับมาให้เพื่อนมาฟ้องแม่บ้างนู่นนี่นั่นอันนี้คือดั้งเดิมแล้วก็เราก็เลยเนื่องจากบ้านไม่ได้มีกิจกรรมอะไรทุกคนต้องดิ้นรนใช่ปะเราก็จะออกไปเราก็จะ enjoy การไปเล่นกีฬาบ้างไปเล่นบาสที่ศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นบ้างไปเตะฟุตบอลบ้างไปตีแบดบ้างใครมีอะไรที่กิจกรรมลูกเสือกิจกรรมพวกนี้พี่ก็จะทำหมดเพราะนั้นทำเพราะว่าเรา enjoy กับเรื่อง activity พวกนี้แล้วก็พี่ว่าไอ้ส่วนนี้คือติดมาจนถึงปัจจุบันเพราะทำให้เรากลายเป็นโหมดของ activities คือนักกิจกรรม
แล้วในแง่ของการเรียนตอนวัยเด็กล่ะพี่เป็นไง
ก็จะไม่ดีไงเพราะว่าจะไม่ค่อยดีถ้าเทียบกับพี่น้องนะเพราะว่าพี่น้องเขาจะขยันอ่านหนังสือเราอะขยันออกไปวิ่งเล่นมันก็จะต่างกันเพราะฉะนั้นคะแนนของเราก็จะไม่ดีแต่ว่าไม่ตกนะครับอาจจะมีโครโมโซมการค้ามามั้งเพราะนั้นพี่ก็จะมีจุดแข็งคือเรื่องของทางด้าน
ไม่
mathematics คือเรื่องของคณิตศาสตร์ความอาจจะสัมผัสกับครอบครัวเซ็งลีมาเรื่องค้าขายเรื่องคณิตศาสตร์พวกนี้เราจะซึมซับมาเพราะฉะนั้นเรียนหนังสือก็จะไม่ตกสอบไม่ตกไม่เคยตกไม่เคยซ่อมนะครับแต่เกรดเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ2จุดกว่าๆนะครับต่ำสุดก็ได้เกรด1ใช่ไหมสมัยก่อนจะไม่มีเกรด0อ่ะสำหรับพี่ในใบทรานสคริปต์แต่1มี2มี3มี4หายากหน่อยแกเกาะอยู่แถวเนี้ยเรียนแถวบ้านจบมัธยมที่สันติราชวิทยาลัยแล้วก็ช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วง
อืม อืม
turning การศึกษาอันหนึ่งคือพี่ชายพี่คนโตเนี่ยสอบเอนทรานซ์ไม่ได้นะครับแล้วแม่ก็เลยต้องให้ไปเรียนรามคำแหงในยุคสมัยนู้นก็นะใครสอบเอนทรานซ์เข้ามหาลัยปิดได้มันดีมันได้รับการยอมรับแล้วก็มีโอกาสในทางอาชีพอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรากลัวเพราะว่าพี่สาวพี่เรียนเก่งมากคือเทียบคู่พี่กับพี่สาวนี่เขาเรียกว่า
อืม
การศึกษานี่ฟ้ากับเหวเลยทำให้เรามาตั้งใจตอนประมาณสักช่วงม.4 ม.5 เพิ่งมาตั้งใจ
ถามพี่นิดหนึ่งครับด้วยความที่พี่เติบโตมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะไม่ได้มีฐานะทางการเงินที่ดีมากนะ
ถูกพอใช้พอมีพอกินอันนี้
ครับ
และอันนี้ก็เป็นส่วนที่มันเป็น motivate และขับเคลื่อนเรามาวันนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนมัธยมไม่ค่อยรู้สึกขาดอาจจะมีนิดหน่อยก็เป็นเหตุที่ทำให้เราถึงไปเลือกทำกิจกรรมไงพี่อาจจะโชคดีอย่างคือโดยนิสัยอ่ะไม่ได้เลือกไปทางที่ผิดไม่รู้เพราะอะไรอาจจะยังมีความกตัญญูอยู่มั้งนะครับแล้วก็ยังถูกการเลี้ยงดูมาให้อยู่ในเวที่ดีนะก็เลยกลายเป็นว่าเราอ่ะเลือกที่เอาเวลานะครับมาใช้กับการไปเป็นลูกเสือกองเกียรติยศไปทำกิจกรรมเชียร์ไปนู่นไปนี่สเปนเวลาไปกับตรงนั้นมันก็ทำให้เรายุคนั้นมีนี่นะครับพี่โจตอนนั้นน่ะสมัยนู้นถ้าวัยรุ่นที่มีกระตังก็ต้องไปลานสเก็ตพี่ก็จะไม่มีโอกาสได้ไปนะครับไม่เคยได้ไปนะครับอาหารญี่ปุ่นไม่เคยได้กินนะครับภัตตาคารที่แบบหรูๆอาหารถ้าพูดง่ายถ้ายิ่งอาหารยุโรปอาหารตะวันตกนี่เรียกว่าแทบไม่มีผ่านปากเลยนี่คือความรู้สึกเล็กๆที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราขาดนะครับแต่ไม่ค่อยรู้สึกว่าเป็นปมเท่าไหร่หรอกแต่อันนึงที่เสริมขึ้นมาก็คือว่าจังหวะพอเราตั้งใจอ่ะพี่ก็ถือว่าเป็นคนที่พอตั้งใจแล้วมันเต็มที่นะคือโหมดเป็นนิสัยคือทำอะไรแล้วแบบเต็มที่ก็ทำให้สอบติดเข้ามหาลัยปิดได้ติดที่เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์
เดอะมอลล์ราม
พอเข้าเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ได้พอเราเข้าไปเราก็จะมีจุดอ่อนอันหนึ่งคือพื้นฐานภาษาอังกฤษเราจะอ่อนกว่าคนอื่นเขาเพราะเราไม่ได้ถูกการเรียนมาเนาะขนาดตอนไปติวตอนม.ปลายอ่ะตอนนั้นมีเดอะติวเตอร์นะพี่ไปเรียนเนี่ยพี่ต้องกวดวิชาด้วยการไปขอแลกกับการโรเนียวขอเรียนแต่ใช้โรเนียวตอบแทน นี่คือ ไม่ถือว่าเป็นปมด้อยนะคือไปโรเนียวแล้วก็ขอเราได้เรียนโรงเรียนกวดวิชาต้องเรียนด้วยการไปทำงานแรกนะพี่ว่าอันเนี้ยกลับกลายมาเป็นประโยชน์การทำงานในวันนี้ของพี่มันทำให้เรารู้ว่าการได้อะไรมามันต้องเกิดจากความพยายามนะครับแล้วก็มันต้องลงทุนด้วยแรงกายในความตั้งใจในความขยันความมุ่งมั่นของตัวเองไปแลกกับมันมานะมันไม่ควรจะเป็นอยู่ดีๆเกิดมาเงินหล่นมาทับแล้วเราชิวๆอ่ะมันก็เลยทำให้เราเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ลงฟิลมาตั้งแต่เด็กก็ทำให้เป็นอย่างนี้แหละ จบเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์มาเนี่ยจบแบบพี่ว่าได้ความเข้าใจมาในเวลานั้นน่ะไม่ถึงครึ่งของที่เรียนเพราะเวลาฟังอาจารย์ส่วนใหญ่นักเศรษฐศาสตร์ก็จะเป็นนักที่มีการวิเคราะห์ analyze เชื่อมโยงโอ้ยกว่าจะมาทำความเข้าใจเรื่องเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยค่าเงินบาทอ่อนค่าแข็งค่าตอนเรียนเรียกว่าโคตรยากแต่จบมาปั๊บเริ่มเข้าทำงานได้ทำงานที่ธนาคารพาณิชย์และในยุคนั้นก็คือการได้ทำงานธนาคารพาณิชย์คือเรียกว่าเป็นอาชีพที่มันมั่นคง
ของพี่ในตอนนู้นความฝันหรือเป้าหมายในชีวิตของพี่คืออะไร
ก็มีเงินอ่ะ
แค่มีเงิน
แค่นั้นแหละก็คือหาเงินที่พอจะทัดเทียมเพราะว่าตั้งแต่เรามัธยมมามหาลัยมาเราใช้จ่ายได้ไม่เหมือนเพื่อนใช้ไงใช่ไหมเราก็เลยอยากมีเหมือนคนอื่นเขามีบ้างอะไรอย่างเงี้ย จบมาได้ทำงานธนาคารพาณิชย์เพราะว่าเป็นอาชีพที่เลือกความมั่นคงแต่ชอบเปล่าไม่รู้รู้อย่างเดียวคือถ้าอันไหนมั่นคงทำก่อนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปแม่ได้งานปั๊บแม่ดีใจมากเรียกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์1คันขี่มอเตอร์ไซค์ตอนเช้าไปทำงานธนาคารพาณิชย์นะครับแต่ว่าได้งานทางด้านสินเชื่อก็เริ่มงานอยู่นั้น4ปีเรียกว่ามีพื้นฐานของการทำงานแบบถูกสอนให้ต้องขยันเพราะว่าเราต้องทำเราถึงมีไม่ได้ถูกสอนให้อยู่เฉยๆแล้วมีถูกสอนให้ว่าถ้าไม่ทำก็ไม่มีนะครับเพราะนั้นก็ตั้งใจและบวกกับเราไม่ได้มีทุนมาเดิมเราก็ต้องตั้งใจเป็นพิเศษทำงานเจ้านายก็ค่อนข้างจะ happy กับการที่เราทุ่มเทเราตั้งใจทุกเรื่อง request มางานเล็กงานใหญ่ตื่นกี่โมงถึงเช้าถึงค่ำทำหมดไม่มีเงื่อนไขเพราะว่าเราถูกกูมาในลักษณะแบบนี้ก็ทำให้เจ้านาย happy แล้วก็ สอบจะเรียนปริญญาโทเพื่อสร้างความมั่นคงในเชิงโปรไฟล์ของตัวเองขึ้นมาก็ไปสอบปริญญาโทสอบได้เรียนในประเทศต้องเรียนภาคค่ำเพราะว่าบ้านพี่ไม่อยู่ในสถานะที่ลาออกไปเรียนแล้วค่อยกลับมาทำงานคือพูดง่ายๆการหาเงินเนี่ยต้องเป็น main ส่วนในเรื่องเรียน
ต้องดูแลตัวเองให้ได้
เรื่องเรียน ส่งเสียงตัวเองนะอันนี้คือพื้นฐานเรามาเป็นแบบนั้นพอเรื่องเรียนส่งเสริมตัวเองมันก็จะกลับมาตรงที่ว่าพี่สอบได้เรียนภาคค่ำเป็นจุดตรงนั้นแหละ turning ก็คือเจ้านายเปลี่ยนงานพอดีก็มาชวนคือพี่ป้อมแกออกไปอยู่บริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่งทำด้าน IB ถามว่าพี่วันนั้นอะรู้เรื่อง IB ไหมตอบว่าไม่รู้ถามว่าตอนนั้นทำงานอะไรทำงานสินเชื่อโครงการสินเชื่ออุตสาหกรรมเจ้านายออกไปทำ IB แล้วพอรู้ว่าพี่ลาออกขอทุนแบงก์ออกไปเรียนภาคค่ำได้ทุนแบงก์แล้วด้วยไปเรียนภาคค่ำ
ตอนนั้นเรียนอะไรพี่
ก็ เรียนเนี่ย MBA นี่แหละแลกกับการต้องมาทำงานชดใช้ทุนกับแบงก์อะไรอย่างเงี้ยพอเจ้านายเขารู้ว่าลาออกจะไปเรียนก็เลยมาบอกว่า เนี่ยไปทำงานแกก่อนไหมแล้วเดี๋ยวแกไปขอเงินเดือนเพิ่ม2เท่าที่ได้ที่แบงก์ก็ตอบง่ายๆไม่มีอ้อมค้อมเอาเงินก่อนเรื่องเรียนก็เลยสละสิทธิ์ไปทำงานก่อนอันเนี้ยคือจุดหนึ่งที่พี่คิดว่าโชคดีนะครับโชคดีก็คือได้ประสบการณ์ทำงานแบบต่อเนื่องพี่ไม่เคยลาออกไปเรียนแล้วก็ทำงานแบบ practice มาตลอดแล้วพี่ว่ามันมีคุณค่ามากกว่าการออกไปเรียนในเวลานั้น
ก็คือเรียนรู้จากการทำงานนั่นแหละ
เลยเรื่องจากการทำงานถ้าคิดย้อนไปตรงนั้นไม่รู้อะไรมันเข้ามาดลทำให้เราถูกชีวิตมันต้องไปทางนี้นะแล้วก็ตัดสินใจแค่ไม่กี่วันเองนะตัดสินใจไม่กี่วันแล้วก็สละสิทธิ์เรื่องเรียนเรื่องทุนที่แบงก์ขอเนี่ยเจ้านายที่ขอทุนให้อีกท่านหนึ่งเขายังงอนอยู่เลยแล้วก็ออกไปทำงานที่บริษัทหลักทรัพย์นั่นคือปี 2537 ทำไปบวกอีกอันหนึ่งถามว่าไปด้วยอะไรไปด้วยเห็นว่าอาชีพ IB รู้อย่างเดียวคือเป็นมนุษย์ทองคำในเวลานั้น
อืม
นะครับเพราะว่ายุคนั้นน่ะเป็นยุคที่ประเทศไทยเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรมยุคพลเอกชาติชายชุณหะวัณยุคที่เริ่มมีการจัดตั้งนิคมแหลมฉบังนู่นนี่นั่นเป็นยุคที่ตลาดหุ้นเฟื่องฟูมากขึ้นจากหลักร้อยขึ้นมาเป็นพันกว่าจุดหุ้น IPO หุ้นอะไรทั้งหลายช่วงนั้นเนี่ยไม่มี ceiling floor กำไรกันตัว 400-500% เงินหาง่ายมากเราก็อยากจะไปตรงนั้นด้วยตัดสินใจเอาเงินเดือนเอาโอกาสทางด้านการเงินมาก่อนแล้วก็เรื่องเรียนทิ้งไว้ก่อน ก็ไปในขณะที่ไป37อ้าวกลายเป็นงานมันไม่ดีอย่างเขาเรียกว่ามันไม่ได้เฟื่องฟูอย่างที่เราคิดเพราะว่า real sector เริ่มมีปัญหาละ
อืม
ในภาคเศรษฐกิจ
37เริ่มมีปัญหาแล้ว
เริ่มมีปัญหาละเริ่มมีปัญหาละ38 39อาการเริ่มชัดเราย้ายงานปี37พอดี39อาการเริ่มชัดเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานั้นก็เลยแทนที่จะมีดีลเยอะแยะกลายเป็นมีดีล IPO แค่ดีลเดียวนะครับส่วนไอ้ดีลซื้อขายกิจการมีหลายดีลกลายเป็นแบบนั้นก็เลยได้เป็นคนที่ได้ความรู้จากการทำงานสินเชื่อมาไปทำงานเกี่ยวกับการซื้อขายกิจการมาแล้วก็บวกกับงานเข้าตลาดใช่ป่ะแล้วก็มาชนกับวิกฤตต้มยำกุ้งพอดีนะครับวิกฤตต้มยำกุ้งพอดีแล้วก็ในช่วงเวลาที่เราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นจุดที่ถือว่าต่ำสุดในชีวิตผมละ
เศรษฐกิจไม่ดี
จุดเปลี่ยนก็คือว่าตอนที่เราอยู่ปี 37 38 เนี่ยเรา enjoy กับการลงทุนนะทำงานเงินเดือนจากอยู่แบงก์ตอนนั้นออกมาเข้าใจว่าถ้าจำไม่ผิด 7-8 พันไปอยู่บริษัทหลักทรัพย์อยู่ประมาณสัก 16,000 16,000 นะวันนั้นซื้อหุ้นตัวหนึ่งแค่2ชั่วโมงกำไร 30,000 ละ
อืม
แบบมันสุดๆเลยนะพี่โจ <laughs> นะหุ้นจองมาตัวหนึ่งโอ้ยกำไร 4-5 หมื่นแล้วขนาดเราได้หุ้นมาไม่กี่ร้อยหุ้นอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ bubble มากเลยแต่เราเด็กอะตอนนั้นเราเด็กวิธีการก็คือวันนี้มันได้ก็จะเอาศอกนะก็คราวนี้ก็เลยลงทุนต่อสิเหมือนกับได้คราวนี้ก็ถมแล้วก็ลึกไปถึงเรื่องของการไปใช้บัญชีมาจิ้นของเพื่อนนะ
โซลูมาก บัญชี margin ก็คือ
บัญชีที่ต้องกู้มาซื้อหุ้นนะก็คือเป็นการซื้อหุ้นด้วยเงินกู้แต่เราอะไม่มีพอร์ต
ไม่ได้เป็นเงินของเราเองละเป็นเงินที่เรากู้มาอีกทีหนึ่ง
เราอะไม่ได้กู้
ครับ
บัญชีเงินกู้เนี่ยเป็นบัญชีของพี่ที่ทำงานแต่เราซื้อหุ้นโดยเหมือนกับเขามีเครดิตอะเหมือนเขามีวงเงินของเขาในการซื้อแต่เป็นการเงินกู้นะเขาซื้อ100เราบอกว่าเราขอหุ้นด้วยอีก100ช่วยซื้อให้เรา100ด้วย
ครับ
เพราะนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้กู้เองแต่เราอะใช้เงินกู้เขาอะในการซื้อหุ้นแล้วก็วิกฤตมาซื้อหุ้นไปตอนเกือบ
ครับ
1,700 อะราคาหุ้นลงมาเหลือ200อะเพราะนั้นขาดทุนแบบคัดถามว่าทำไมไม่คัดลอสเพราะเราไม่มีเงินไง
ลงมาเกือบ 9เท่า อืม
คือถ้าคนเล่นวงอะไรนะชวดฉลูขานถอกเขาเรียกว่าเราไปยักเขา เราไปยักเขาเราก็ทำให้แบบเราไม่มีเงินเราก็ไม่ cut loss เพราะการ cut loss คือการต้องชดใช้ไอ้ส่วนที่ขาดทุนแต่เราไม่มีเงินพอไม่มีเงินเราก็จะไม่ cut loss พอเราไม่ cut loss มันก็เลยลงแบบสุดๆเลยก็เลยทำให้มีหนี้เกือบล้านอ่ะ
ตอนนั้นรายได้พี่ต่อเดือนเท่าไหร่นะพี่
16,000
16,000มีหนี้เกือบล้าน
แล้วเป็นหนี้ที่ทำให้พี่เขาอะเกือบล้านแต่หนี้นั้นอะเราต้องรับผิดชอบ
อ่า อ่า
เพราะเราเป็นคนใช้บัญชีเขา
เป็นหนี้ในชื่อคนอื่นที่เกิดจากเรา
ถูกเกิดจากเราแต่เราต้องรับผิดชอบเครียดเครียดเครียดนอนไม่หลับเลยมันเครียดในเวลานั้นนะเพราะตอนนั้นเราอายุแค่27
มากน้อยแค่ไหน
28เองเราคบแฟนมา 7-8 ปีแล้วเหมือนกับมันถึงเวลาที่เราต้องสร้างความมั่นคงให้เขาแล้วก็ความมั่นใจให้เขาด้วยก็ต้องแต่งโดยที่เราจะมาบอกว่าเอ้ยเราไม่พร้อมให้เขารอแล้วอายุเท่ากันโดยที่ไอ้ปัญหาที่เรามีมันก็คือเราเป็นคนสร้างมันไม่เกี่ยวกับเขาเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันต้อง
อืม
action ก็แต่งงานก็ไปยืมบ้านพี่ชายอยู่พี่ไม่มีบ้านณเวลานั้นคือแต่งออกก็ต้องยืมบ้านพี่ชายอยู่ในขณะที่ขนมเปี๊ยะที่ไปงานแต่งงานก็ยังต้องยืมเงินพี่ไปซื้อขนมเปี๊ยะงานแต่งงานเลยอันนี้คือติดลบสุดๆเลย จุดเปลี่ยนของพี่แล้วก็ใช้มาในการสอนคนรุ่นหลังๆในวันนี้ก็คือว่าวันแต่งงานพี่ได้ซองงานแต่งงานเยอะมาก
อืมทำไมถึงได้ซองเยอะคนรู้จักเยอะเพื่อนเพื่อนเยอะ
ใช่ก็คือสิ่งที่เล่ามาเนี่ยแหละคือเราทำมาเป็นนักกิจกรรมทำงานมาเยอะทุ่มเททำงานเต็มที่คือทำงานไม่มีมานั่งคิดจ้าง500ทำ500ไม่มีคือพูดง่ายๆตอนทำนี่แม่งเรื่องเงินไม่มีอยู่ในหัวทำสุดๆมันก็ทำให้ทั้งลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เอ็นดูเราเขารักเราเวลางานแต่งงานมาก็มีแต่คนหวังดีกับเราเพื่อนมาช่วยจัดการงานแต่งงานต้นทุนมันก็ลดแล้วก็ทำให้ซองที่ได้รับอะเยอะมากเยอะแบบบางคนเซอร์ไพรส์เลยล่ะบางคนเซอร์ไพรส์เลยที่เขาช่วยเหลือในเรานะถ้าพูดแบบไม่อายก็คือไอ้เงินซองนั่นแหละล้างหนี้เลย
อ๋อล้างนี้ได้เลย อ๋อ
<laughs> เกือบล้างหนี้ได้เลย
แล้วตอนนั้นเนี่ยที่พี่บอกพี่มีหนี้เป็นล้านเนี่ยความเครียดที่หนักที่สุดหรือความกดดันที่เยอะที่สุดที่พี่เผชิญในช่วงนั้นคืออะไร
ก็คือมันไม่มีเงินไง
ไม่มีเงิน
มันไม่มีเงินมันก็หมุนไม่ได้นึกออกไหมแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าเงินเดือนมามันหมดวันรุ่งขึ้นเลยนะแล้วอันนี้มันของจริงเลยนะเงินเดือนเข้าวันนี้ตัดผ่อนรถนู่นนี่นั่นอ่ะมันกดดันแล้วมันมีเรื่อง
อืม อืม
image เรื่องหน้าตามันกดดันแล้วเงินมันไม่มีใช้มันต้องอยู่ด้วยกันก่อหนี้ใหม่ไปปิดหนี้เดิมมันก็เลยทำให้เราเข้าใจ
อ่าครับ
ในบริบทนี้แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยบังเอิญเราเคยทำงานสินเชื่อแบงก์มาเราเคยทำงานซื้อขายกิจการมา เราเคยทำหุ้นเข้าตลาดมาพอวิกฤตเศรษฐกิจบริษัทส่วนใหญ่ต้องการที่ปรึกษาที่มาช่วยในการปรับโครงสร้างหนี้บังเอิญไอ้ความรู้ประสบการณ์ที่เราสะสมมามันเอามาใช้ได้ในเวลานั้นพอดีบวกกับพี่เปลี่ยนงานปีเดียวกันกับที่แต่งงานด้วยนะคือมันเป็นช่วงเปลี่ยนจริงๆเลยนะเปลี่ยนงานเพราะอะไรเพราะว่าหลักทรัพย์ที่เราไปอยู่อ่ะเขาต้องขายกิจการ
อ
นะครับจากวิกฤตต้มยำกุ้งนั่นแหละ
ืม ก็คือตรงนั้นที่บริษัทหลักทรัพย์ปิดกันเป็นแถบ
ใช่ใช่แล้วก็เป็นปีที่ตั้ง APM
ๆอ๋อ
ปี 241 นะครับ
ก็คือในวิกฤตตอนนั้นพี่ก็แสวงหาโอกาสขึ้นมาได้
วันนั้นเอาเรียกว่าไม่มีอะไรเสียแล้วอะนะแล้วพี่ป้อมก็มาช่วยแล้วก็เริ่มต้นด้วยศูนย์เลยติดลบด้วยซ้ำเริ่มต้นด้วยห้องเช่าใต้อพาร์ตเมนต์นี่แหละแล้วก็เริ่มกันมาจากวันนั้นปีแต่งงานด้วยเมียพี่ยังถามเลยบอกว่าเนี่ยเธอถ้าเธออยู่ที่เดิมมันดูมั่นคงนะแต่มันก็จะเป็นมนุษย์
อืม
salary นะเก็บเดือนก็ใช้นี่ใช้นี่แต่ถ้าเธออยู่เนี่ยบริษัทตั้งถ้ามันไม่รอดอ่ะมันจะทำไงพี่ยังจำคำพูดพี่ได้เลยพี่บอกว่าถ้ามันไม่รอดอ่ะเราต้องรับผิดชอบกับไอ้สิ่งที่มันจะไม่รอดด้วยเพราะเรามีส่วนแต่สิ่งที่พี่คิดวันนั้นก็คือว่าเนื่องจากเรามีภาระที่เราต้องรับผิดชอบเราไม่สามารถจะอยู่ใน position มนุษย์ salary ได้อย่างเดียวเพราะนั้นมาตรงนี้เรามีโอกาสกว่าเราก็ take โอกาสตรงนั้นแหละแต่โอกาสนั้นบนความเสี่ยงที่เยอะมากนะมันไม่มี backup อ่ะมันเสี่ยงมันเยอะมากนะก็
เพราะยุคนู้นก็คือบริษัทหลักทรัพย์ก็ปิดกันเป็นแถบๆแล้วโอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ
ถูก
90% ก็มีปัญหาไม่รอดอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ก็ประมาณนี้แหละทำด้วยความตั้งใจและถูกสอนให้ต้องรับผิดชอบถูกสอนว่าใครให้เราทำอะไรเราต้องภูมิใจในสิ่งที่เขามอบให้เราแล้วเราต้องให้เขาแบบเต็มที่อ่ะอันนี้ปลูกฝังเรื่องนี้มาแล้วก็ติดตัวมาจนถึงปัจจุบัน พี่ว่าเรียนรู้คืออันที่หนึ่งก็คือว่าความโลภมันนำพาซึ่งหายนะที่ตามมานะครับแล้วก็สิ่งที่เราฝันน่ะอยากมีอยากได้อ่ะถ้าคุณไม่ทำจริงอ่ะมันไม่มีอยู่จริงมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆโดยเฉพาะเรื่องความมั่งคั่งเนี่ยมันไม่ได้ได้มาด้วยอยู่ดีๆมีเงินหล่นทับหัวลงมา คนที่ประสบวิกฤตอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาหนี้สินก็อย่างที่เล่าโดยส่วนตัวก็เคยประสบเรื่องพวกนี้มาพี่คิดว่าเราต้องตั้งสตินี่คือข้อที่หนึ่งแล้วก็สิ่งที่ทุกคนต้องยึดถือคือความรับผิดชอบการทำลายเครดิตของตัวเองอันนี้เป็นการฆ่าตัวตายในเชิงธุรกิจคำแนะนำก็คือว่าอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วอะไรที่ล้มเหลวอยู่ตั้งสติและเอามันมาเป็นบทเรียนก่อนคำว่าบทเรียนและตั้งสติก็คือถ้าในเชิงธุรกิจเขาเรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้ค่อยมาหาวิธีการในการจัดการปัญหาเหล่านี้เคยทุกข์กับมันพี่ก็มีประสบการณ์กับมันและเข้าใจมันหลังจากนั้นก็คือต้องคิดว่าเราจะเดินไปข้างหน้าอย่างไรอะไรที่เป็นจุดแข็งเราอะไรเป็นสิ่งที่เราถนัดและชำนาญอย่าไปท้อกับปัญหาที่ผ่านมาห จงสร้างพลังที่เดินไปข้างหน้า แล้วเอาสิ่งที่จะไปทำในข้างหน้าเนี่ยเอากลับมาโซฟปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่อยากจะแนะนำกับทุกคนนะครับในภาวะอย่างนี้พี่ถูกสอนมาเสมอ เราไม่สามารถจะบังคับสถานการณ์ เราไม่สามารถกำหนดภาวะแวดล้อมได้ ยิ่งภาวะแวดล้อมไม่ดี เราต้องตั้งใจทำงานขยันเป็น2เท่าหรือ3เท่า ภาวะดีเหมือนเรานั่งเรือ แล้วน้ำกำลังไหลไป เรานั่งเฉยๆมันก็ไปถึงเป้าหมายได้ แต่ในภาวะที่มันมีพายุพัดสวนเราเนี่ยมันต้องมีเกิดความพยายามแล้วก็สตินะในการที่ต้องคิดอ่านในการที่จะฝ่าพายุฝนนั้นไปให้ได้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะนั้นเราก็จะต้องมีสติครับเป็นพิเศษนะครับคือมากกว่าเดิม ไม่ใช่เอาปัญหาไปแล้วก็ทำให้ตัวเองไม่มีพลังไอ้นี้จะยิ่งหนักกว่าเดิม โดยสรุปก็คือเอาปัญหาตั้งไว้แล้วมีสติโฟกัสกับมันได้ แต่ว่าอย่าไปจมปักกับมัน แล้วก็ตั้งสติมองไปข้างหน้า แล้วเอาโอกาสข้างหน้าไปแก้ปัญหามัน อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัว เป็นคำถามที่ตอบยากมากนะ เวลาบอกว่าความเฟลมันตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราต้องกล้าเผชิญกับมันนะ แล้วก็ใช้ความเป็นตัวเราลดความเฟลตรงนั้นลงไปให้ได้ พี่อยากจะบอกว่าเราไม่สามารถกำหนดชีวิตตัวเองได้ว่าเราจะไม่เจอความล้มเหลวในชีวิต เราต้องเผชิญกับมันแล้วใช้ตัวเองผ่านมันไปให้ได้ครับ
แล้วพี่มีอะไรอยากจะบอกความเฟลไหม
ถ้าบอกก็คือไม่อยากเจอนะครับถ้าบอกก็คือไม่อยากเจอ แต่ถ้าเจอต้องผ่าน พี่คิดว่าความเฟลไม่ได้เป็นสิ่งที่มันทำให้ชีวิตเราต้องล้มเหลวไม่รู้จะบอกความเฟลหรือบอกคนที่เฟลก็ตามเนี่ยก็คือความเฟลในชีวิตจะต้องไม่มาทำให้ชีวิตเราเฟลไปด้วย ความเฟลก็คือเป็นสิ่งที่เราเผชิญได้ เรามีความโชคไม่ดีได้ เราเกิดอุบัติเหตุได้ เรามีความซวยเข้ามาในชีวิตได้ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นพี่อยากบอกว่ามันคือประสบการณ์ที่ดีของพี่ ตลอดชีวิตพี่ความเฟลทั้งหมดของพี่คือประสบการณ์พี่ทั้งนั้นเลย แล้วมันกลายเป็นว่าไอ้ความเฟลนั้นอ่ะมันกลับกลายเป็น value ของพี่วันนี้
สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพี่คิมในวันนี้นะครับผมว่าข้อแรกเลยก็คือการที่พี่คิมเนี่ยมีความกตัญญูรู้คุณครับซึ่งผมว่าข้อนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญแน่ๆของคนที่จะประสบความสำเร็จได้เพราะสุดท้ายแล้วนะครับคนที่จะประสบความสำเร็จได้จำเป็นจะต้องได้รับการสนับสนุนจากองคาพยพมากมายได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเขาถึงจะได้รับโอกาสดีๆและคนที่โดยพื้นฐานจะสนับสนุนเนี่ย โดยพื้นฐานลองจินตนาการก็ได้ครับคนอย่างเราเองเนี่ยเราอยากที่จะให้โอกาสหรือสนับสนุนคนแบบไหนก็ต้องเป็นคนที่เขาเห็นค่าในสิ่งที่เราให้อะไรเขาบางอย่างใช่ไหมครับถ้าเกิดเราให้อะไรใครไปบางอย่างแล้วเขาไม่เคยเห็นค่าเลยก็คงไม่มีโอกาสในครั้งถัดไปที่เราจะไปให้เขาแต่อย่างพี่คิมเองเนี่ยเมื่อได้รับโอกาสเขาก็จะสำนึกแล้วก็มีความกตัญญูรู้คุณซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะย้อนกลับมาทำให้เขาได้รับโอกาสดีๆไม่ว่าจะเป็นโอกาสในชีวิตเขาได้รับการเชิญจากหัวหน้างานคนเก่าให้มาร่วมก่อร่างสร้างบริษัท APM ด้วยกันซึ่งอันนี้ก็มาจากความที่เขามีความกตัญญูรู้คุณ แล้วมันก็เลยเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นของพี่คิมครับโดยปกติแล้วนะฮะในแง่โลกของนักการเงินที่ผมรู้จักเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่จบปริญญาโทจบนอกมาจบมหาลัยชื่อดังมากันเต็มไปหมดเลย แต่อย่างพี่คิมเองถึงแม้ตอนในวัยเด็กเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสทางการศึกษาที่ดีมากนักเมื่อเทียบกับคนที่มีฐานะทางการเงิน เขาอาจจะเคยมีโอกาสเรียนที่เป็นโรงเรียนวัดแต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมาจนก้าวขึ้นมาเป็น ผู้ที่ประสบความสำเร็จในโลกของการเงินอย่างในปัจจุบันนี้นะครับอีกข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นก็คือการที่พี่คิมเนี่ยเป็นคนที่แสวงหาโอกาสแล้วก็ มุ่งมั่นในแง่ของการทำงาน อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เขาวิ่งเข้าหาโอกาสใหม่ๆแล้วก็คอยที่จะพัฒนาตัวเองพัฒนาทีมงานพัฒนาองค์กรให้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันก็ทำให้องค์กรเนี้ยมีอายุอย่างน้อยมาถึง26ปีแล้วครับก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพี่คิมในวันนี้นะครับแล้วก็อยากจะใช้โอกาสนี้นะครับในปีนี้เองก็อย่างที่ผมพูดบ่อยๆว่าตอนนี้ ประเทศไทยของเราเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจก็ต้องพูดกันตรงๆแหละว่าเราอยู่ในสภาวะที่วิกฤตแน่ๆสิ่งที่เราจะทำได้เนี่ยผมว่าเป็นอย่างที่พี่คิมบอกนะครับก็คือว่า เราคงจำเป็นที่จะต้องตั้งสติถ้าเพื่อนๆคนไหนก็ตามที่จมอยู่กับปัญหาหรือมีวิกฤตอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตในขณะนี้ สิ่งที่อยากจะส่งกำลังใจให้ก็คือก็เชิญชวนให้เพื่อนๆนะครับตั้งสติครับตั้งสติให้ได้ว่า จำแนกให้ออกเอาตัวเองออกจากปัญหามาให้ได้แยกตัวเรากับปัญหาให้มันเป็นคนละก้อนกันเราจะได้เข้าใจปัญหาจริงๆว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรอย่าเอาความรู้สึกหรืออย่าเอาตัวของเราเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานั้นเมื่อเราแยกตัวเองออกมาได้แล้วตั้งสติได้แล้วผมคิดว่าเราก็พอที่จะพอเห็นเส้นทางแล้วว่าเราจะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ดีขึ้น ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าชีวิตมันเหนื่อยและมันเครียดก็อย่าลืมนะครับปรึกษาเพื่อนๆหา support system ที่ดีที่เป็น support system ที่ดีให้กับชีวิตเราเพื่อเติมกำลังใจให้กับตัวเองแล้วก็อย่าลืมเป็นอีกหนึ่งคนที่คอยเติมกำลังใจให้กับคนรอบข้างด้วยในช่วงเวลาแบบนี้เราทุกคนต้องการกำลังใจ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็จากผมและทีมงานโคตรเฟลทุกๆคนครับรอติดตามความรู้และบทเรียนดีๆกันได้ในตอนหน้านะครับถ้ายังไงเพื่อนๆมีคำแนะนำตรงไหนหรือมีข้อเสนอแนะตรงไหนก็แนะนำพวกเรามาได้ในข้อความในทุกๆช่องทางครับ ส่วนข้อที่2ก็คือผมว่าพี่คิมมีความโดดเด่นในแง่ของความเป็นผู้นำครับก็จริงๆอย่างหลักคิดที่พี่คิมใช้ในการดำรงชีวิตเนี่ยความเป็นผู้นำของพี่คิมก็จะมีอยู่3ข้อด้วยกันนะครับก็คือในแง่ของความซื่อสัตย์ความเสียสละแล้วก็ความมุ่งมั่นการทำงานหนัก 3 ข้อนี้ก็เป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่ทำให้พี่คิมสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกิจการ APM ร่วมกับผู้ก่อตั้งคนอื่นๆจนทำให้ APM ก็ก้าวขึ้นมาเป็นบริษัทชั้นนำอยู่ในอุตสาหกรรมทางด้านตลาดทุนหรือเป็น FA ชั้นนำของประเทศไทยบริษัทหนึ่งครับและอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะฮะพี่คิมก็มีพูดถึงในแง่ของความเท่าเทียมนะครับโอเคในยุคปัจจุบันเนี่ยแน่นอนว่าเราคงไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ว่าเราจะเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะมีความเพียบพร้อมอะไรให้กับเราบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนมีเหมือนกันก็คือเมื่อเราเกิดมาแล้วเราสามารถเลือกและกำหนดเส้นทางชีวิตของเราเองได้ว่าเราอยากที่จะใช้ชีวิตแบบไหนเราอยากที่จะแสวงหาโอกาสยังไงในชีวิตของเราสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในมือของเราแน่ๆนะครับสุดท้ายแล้วเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกเส้นทางในการใช้ชีวิตของเราได้ครับ